ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง พี่ต่ายยังไม่มีปล่อยรถนะครับ จะมีปล่อยให้กับ เอฟ ซี วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เป็นรุ่นไหนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู แล้วก็วันนี้พี่ต่ายเดินเข้ามานะครับ เห็นสมุดรับประกันวางอยู่ตรงท่านโต๊ะรปภนะครับ โต๊ะท่านทองจันทร์ นั่นก็แสดงว่าเฮ้ยวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ มีรถมาลงอย่างแน่นอน เพราะว่าวันเสาร์เนี่ยพี่ต่ายออกจากโชว์รูมที่ไปแจกของขวัญแจกน้ำแจกอะไรอย่างเงี้ย มันก็ช่วงบ่ายแล้วยังไม่เห็นมาเลยน่าจะมาลงวันอาทิตย์นั่นเอง ก็ไปดูกันบ้างนะครับว่ามีคันไหนบ้างที่มาลงใหม่ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู คันนี้ก็จะเป็นคันเดิมนะ ไม่ใช่คันใหม่ คันนี้ก็จะเป็นของพี่พิชิต จอดนานมากนะครับ เป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander เกรด Z เกียร์อัตโนมัติราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนี่ แล้วก็คันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Ultimate ตอนนี้ Mu X ได้เร็วนะ อันนี้เป็นคันเดิมนะ คันเดิมไม่ใช่คันใหม่ ยังไม่ใช่มาลงใหม่ จำได้จำได้ แต่ว่าน้องการตลาดเขามาไลฟ์สดนะครับ ก็เลยมีการเปลี่ยนแนวจอดนั่นเอง อ่า ก็คันนี้ Ultimate คันนี้ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ใครที่รีบใช้รถนะครับ แนะนำให้เอาตัว Mu X เลยได้เร็วแน่นอนคันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Active เป็น Mu X เหมือนกัน สองตัวนี้ก็ถือว่าขายดีทั้งคู่ เออ เป็นสีบรอนซ์ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นยังเป็นชุดเดิมอยู่นะครับ ไม่ใช่ชุดใหม่นะ ไอ้ที่จอดสามคันข้างบนเนี่ย แล้วก็คันไหนที่มันมาใหม่บ้าง ก็จะเป็นคันนี้นี่ แต่พี่ต่ายให้ดูจำได้เพราะว่าวันเสาร์เนี่ยพี่ต่ายยังไม่เห็นเขาเลย นี่ ก็มาลงนะครับ มาลงใหม่คาดว่าจะเป็นคันนี้ คันนี้จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า X Series นั่นเอง ราคานะครับจะอยู่ เก้าแสนสามหมื่นสองพัน บาท เป็นสีดำนะ อันนี้เดี๋ยวต้องมีการไปฉีดน้ำก่อนเพราะว่าฝุ่นจับเยอะเหลือเกิน ก็ใครอยากให้รีวิวรุ่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพี่ต่ายจัดการให้ อันนี้เป็นคันใหม่นะ คันใหม่ไม่ใช่คันเก่า เพิ่งมาลง มาพร้อมกับแม็ก สีดำเงานะขนาดสิบแปดนิ้วขายดีมากๆนะครับ X Series ก็มี เอฟ ซี ของพี่ต่ายก็จองไว้เหมือนกัน ตัวนี้ชุด sport bar มาจากโรงงานนะครับ ถ้าถามว่าติดตั้งเพิ่มได้ไหมติดตั้งได้ครับแต่ว่าราคาจะสูงนิดนึงไอตัวนี้ตัวแท้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นคันเดิมนะครับ อ่าจะเป็น Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ เป็นรุ่นเดิม ไม่ใช่เป็นรุ่นเดิมเป็นไอ้คันที่มันจอดอยู่แล้วเนี่ยนี่ไอ้คันเนี้ยมาใหม่เนี่ยนี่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 แปลกหูแปลกตาคันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว เขาเรียกว่ายังไง เฮ้ยคันนี้เป็นตัว Z ตัว Z สีเทาเดี๋ยวพี่ต่ายเดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายให้ดูเนาะถ้าใครอยากดูก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับคันนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทโอ้ยนานๆทีมีเข้ามานะตัว Z ตัวนี้นะ ไปหลบอยู่ตรงไหนมาเนาะ จริงๆด้วยครับเป็นเกรด Z ก็ใครอยากดูเจ้าตัวแคปสีนี้ก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวพี่ต่ายจัดการถ่ายให้ดูเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงว่า มันเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ อ่ะ ทีนี้ก็ เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาเดินไปดูด้านหลังกันว่ามันมีรถรุ่นไหนกันบ้างที่มาถึงนะไปเดี๋ยวถ้ามันร้อนแต่เช้าเนาะร้อน เพลียแต่เช้าเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูรถด้านหลังกัน ก็ตอนนี้พี่ต่ายเดินมาถึงข้างหลังแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่า มีรุ่นไหนมาลงบ้าง ก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับที่อยู่ทั้ง ไทยแล้วก็ต่างประเทศ <laughs> อ่ะมีมาลงพี่ต่ายเห็นละ ก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่นี่นี่เอาเดี๋ยวให้ได้ดูเลยดีกว่าเจ้าตัว X Series นะครับตัว Highlander X Series ตัวแคปใครจองไว้คันนี้ราคา แปดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนี่ มาลงใหม่มาลงใหม่แล้วก็นี่เจ้าตัวคันสีส้มพี่ต่ายรอนานมากๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่รอเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายรีวิวให้ดูวันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายต้องถ่ายให้กับเจ้าของรถดูก่อน คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท แคปโฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z ก็ต้องบอกว่าสีนี้ขายดีมากๆแล้วก็มีคนรอเยอะมากๆ คันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะดูจากไฟตัดหมอกรู้เลยเป็นเกรด Z เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเฮ้ยมีทั้งสีเทามาลงแล้วก็สีบอลเงินมาลง เกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาเนาะ เอ้ยเกียร์ออโต้ด้วย <laughs> เออเดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายตัวเกียร์ออโต้ให้ดูเด้อ วันพรุ่งนี้ คันนี้แปดแสนแปดแสนสองหมื่นสามพันนะเกียร์ออโต้ Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z เกียร์อัตโนมัติสีบรอนซ์เงิน แปดแสนสองหมื่นสามพัน บาทอ่ะ ท้ายๆมีใครมาบ้างท้ายๆก็จะมีเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส นั่นเองคันนี้นะครับเนี่ย หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะสี บรอนซ์เงิน เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเป็นรถใครแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด S นั่นเอง เป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ธรรมดาเนาะ เกียร์ธรรมดานะครับ เฮ้ยไอ้คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติโอ้ถ้าเป็นเจ้าตัวเกรด S คันนี้นะครับก็ราคาของเขาเนี่ย จะอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะ หนึ่งจุดเก้า เกรด S เกียร์อัตโนมัติไม่มีเครื่อง สามจุดศูนย์ ให้เลือกนะ คันนี้ก็เป็นคันเดิมเจ้าตัว Active แล้วก็นี่มาลงนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นั่นเองแต่ว่าเรามาดูกันก่อนว่าเขาเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ธรรมดา เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ราคา แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท สวยครับขายดีเจ้าตัวเกรด Z อันนี้ก็น่าจะเป็นรถของ People นะครับของคุณจีรวรรณเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะเจ้าตัว เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ มี เอฟ ซี ขอมาด้วยเหมือนกันสำหรับใครที่ถามเข้ามานะครับว่าน้ำมันเครื่องใช้กี่ลิตรเดี๋ยวพี่ต่ายไปดูรายละเอียดให้เด้อ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นรถทั้งหมดนะครับที่มีณตอนนี้เนาะก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่ต่ายก็คาดว่าหรือไม่วันนี้นะก็คาดว่าจะถ่ายเจ้าตัว S ก่อนเจ้าตัวเกรด S เกียร์อัตโนมัติก่อนแล้วก็จะเป็นเจ้าตัว เกรด Z เกียร์อัตโนมัติคันนี้ เนี่ย แต่ถ้ามีเวลาก็จะถ่ายให้ดูวันนี้แหละแล้วก็นี่ปิดท้ายนะครับคันนี้จะเป็นของ เอฟ ซี พี่ต่ายนะพี่ต่ายถามก่อนว่าลูกค้าจะรับรถวันไหนจากอำเภอประทายลูกค้าให้ไปส่ง เอฟ ซี จากประทายคันนี้รอนานมากๆนะ <laughs> กว่ารถจะมานี่โห อ่ะโอเคเดี๋ยวยังไงพี่ต่ายขอไปตัวเตรียมทำเอกสารให้ลูกค้าก่อนละกันนะครับคันที่จะรับวันที่ยี่สิบเก้าไม่ได้ทำเอกสารเลยยุ่งมากๆก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ